เขาพาลังแกหนูก่อนแล้วหนูก็เลยวิ่งหนีเอาลมเองนะคะหนูไม่ได้ทําอะไรคุณดูหน้าลูกฉันสิมาเจมขนาดเนี้ยนี่จะมาแย่คุณโมใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวฉันไล่มันออกเองค่ะนี่เรื่องยังไม่เคลียร์เลยคุณไล่น้องสาวฉันออกได้ยังไงไม่เจียมตัวเลยนะไม่รู้จักคุณโมโตรหรอรวยขนาดนนเนี้วันหนึงเขาหาเงินได้มากกว่าเงินทุกปีของเธอซะอีกเงินเยอะหรือน้อยมันตัดสินคนได้ขนาดนี้เลยเนาะไว้มนกว่ามันจริงฉันเรียนของเราไม่มีใครไม่ใช่ลูกเศร,รษฐีหรอกนะเพื่อนน้องเธอนั่นแหละเราออกไปจากโรงเรียนนี้ได้ยิ่งดีเข้ามา ผู้จัดการบอนตั้งแต่วันนี้ไปสัญญาของคุณโมและบริษัทถอว่าเป็นโมขาดได้ครับคุณหนูเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผู้จัดการบอนขอคอุณบา,า,านปซะเธอแก้ดีไงทำแบบนี้กับท่านประธานเจพอยฮะขออ๋อคะ่ะคุณคงไม่ปล่อยให้กกคตะการขวดแบบน,นี้มาสอนนักเรียนหรอกคะ่ะถ้าคุณอื่นรู้เข้าจะเสียชื่อเสียงข,ของคุณและโรงเรีเยนแย่เลยนะคูแบบนี้ผมไม่ออกแน่ส่วนเธอออกมาละฉัน